สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้พามาดู6ล้อครับ รถประกอบ หัวต้นเดียว825ครับยาง เครื่องเท่าไหร่พี่ เครื่องเท่าไหร่175ป่ะ
ไม่แน่ใจเหรอ ซื้อได้ผมนะ
<laughs>
ซื้อมาใส่ซื้อได้
ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ อีกฝั่งครับ เครื่องเสียงพร้อม คันนี้550,000แล้วพี่55คัสซีนอกคัสซีไทยพี่รู้ไหม
คันที่นอกครับ
คัสซีนอก สีสวยครับ น่าจะ3 เมตร 8ถึงไหมพี่ ความยาวกระบะ
3 เมตร 80อะ
เมน
ประมาณนี้นะ
กว้าง2 เมตร 20น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ยกหัวดูเครื่องก่อนครับ
มันบ่ได้โยกเกียร์อะไรก็ได้
โอ้ GO8 บอก74ปั๊มสายครับ อ๋อ เครื่อง JO7C ครับ ก็มีไหลอยู่ มีเยิ้มอยู่ ตรงนี้จุดหนึ่งครับ ปั๊มสาย แต่ผมว่าน่าเล่นครับ ปั๊มสาย ถึกทนดี ยางใหม่ สองคู่ ยางใหม่หกเส้น เอ้ยห้าเส้น เอ้ยสี่เส้น ครับ กระบะก็ มีผุครับ สวยๆ ฝั่งนี้ก็ ยังเงียบอยู่ครับ ยังไม่มีเยิ้มมีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว ที่ไหนน่าจะเป็น ซีลฝาวาล์วครับ ที่ซึม ตรงนี้นี่ซีลฝาวาล์วแค่นั้นแหละครับ แต่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ยางเยอะยังดีครับ เดี๋ยวมันมีผุครับ คัสซีสวยคัสซีนอก ผมไม่ค่อยเก่งเลยครับ FC เรื่องรถหกล้อเนี่ย ไม่มีข้อมูลเลย BX 341ผมไม่รู้ว่าคัสซีนอกหรือคัสซีไทย โอเคครับ ประมาณนี้ เอาหัวลงเรียบร้อยครับ ก็ พร้อมใช้งานครับ FC คนไหนที่หา หกล้ออยู่ โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0625870434 เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ